สวดบูชาเจ้าแม่กวนอิม ผู้ใดก็ตามสวดคาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิม จะช่วยในเรื่องของความเป็นสิริมงคลในชีวิต เจ้าแม่กวนอิมจะช่วยปัดเป่าความทุกข์และโรคภัยไข้เจ็บให้แก่ผู้เดือดร้อน ขจัดสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย และจะพบกับความสุขตลอดไป หรือใครที่มีปัญหาติดขัด ไม่สบายใจเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และโชคลาภ ตั้งจิตอธิษฐานขอจากเจ้าแม่กวนอิม ก็จะสมปรารถนา ยิ่งสวดคาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิม เป็นประจำ จะยิ่งช่วยเสริมดวงชะตาให้ปังเร็วยิ่งขึ้น หมดหนี้หมดสิน การเงินราบรื่น พลิกชะตาชีวิต ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีใหม่ มาสวดเจ้าแม่กวนอิมกันเถอะ จากหนังสือบทสวดมนต์พร้อมเสียง อภิมหามงคลคาถา ปาฏิหาริย์เปลี่ยนชีวิตได้เลยนะคะ
สนใจหนังสือบทสวดพร้อมเสียงเล่มนี้ สามารถทักแชทหรือสั่งผ่านช่องทางออนไลน์ของพุทโธโลยีได้เลยนะคะ